เพียงแค่เจ็ดวันค่ะ อาการที่เราเป็นอยู่รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะหนึ่งเดือนอาการที่เป็นอยู่คือชาร้าวถึงปลายเท้าเนี่ยไม่มีอีกเลยค่ะหายเลยชื่อป้อมนะคะอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะเป็นพนักงานประจำค่ะเป็นนิ่วในไตค่ะก่อนหน้านี้ก็คือมีอาการปวดที่หลังแล้วก็ที่สะบักตรงสะโพกนี่ค่ะปวดร้าวลงถึงปลายปลายเท้าเลยค่ะเป็นอย่างนี้ประมาณหนึ่งเดือนก็ไม่หายก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลคุณหมอก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์ปุ๊บคุณเป็นนิ่วในไตขนาดใหญ่ด้วยก็เลยถามคุณหมอขนาดเท่าไหร่คะเดี๋ยวทำเรื่องส่งรักษาที่แผนกคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคนิ่วก็ไปตามตามที่คุณหมอนัดค่ะรักษาครั้งแรกคุณหมอก็ให้ไปเจาะเลือดแล้วก็ฉีดสีอุลตราซาวด์แล้วเขาบอกว่ามันใหญ่มากขนาด สามจุดห้า เซนแล้วก็มีเม็ดเล็กๆอีกประมาณห้าเม็ดโดยรอบแล้วทีเนี้ยรอฟังคุณหมอว่าคุณหมอจะให้ยาสลายไหมคุณหมอเขาก็ไม่ไม่พูดเราก็เลยเอ่ยถามก่อนว่าคุณหมอมียาที่ทานในการสลายนิ่วไหมคะแล้วคุณหมอก็ว่าใหญ่ขนาดนี้เธอสลายไม่ได้หรอกตอนนั้นก็คือรู้สึกใจแป้วแล้วเขาบอกว่าต้องผ่าตัดอย่างเดียวเราก็ทำใจเราก็ไป search ใน Google ว่าถ้ารักษาทางการแพทย์มีแบบไหนมั่งถ้าทานสมุนไพรมีแบบไหนมั่งพอคุณหมอบอกว่าผ่าต้องผ่าอย่างเดียวเราก็เลยว่าถ้างั้นทำเรื่องส่งตัวแบบผ่าเขาทำเรื่องให้นะคะและหลังจากนั้นเขาก็โทรแจ้งว่าไม่สามารถทำเรื่องส่งตัวเพื่อรักษาแบบผ่าตัดแบบเล็กได้เขาแคนเซิลเราเราก็เลยว่าอ่าไม่เป็นไรค่ะถ้างั้นหนูขอย้ายย้ายสิทธิ์ในช่วงระหว่างรอย้ายสิทธิ์เราก็ มาเจอพี่คนหนึ่งเขาแนะนำทานผลิตภัณฑ์ตอนนั้นที่เจอยังไม่ทานนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่พี่เขาแนะนำมันจะดูแล หรือสลายนิ่วเราได้เราก็ไปรักษาที่คลินิกรักษาทางการแพทย์โดยที่ไปในกรุงเทพบ้างในจังหวัดที่เราอยู่มั่งรวมทั้งกับสมุนไพรต่างๆ search Google ค่ะลองทุกสิ่งอย่างในระยะหกเดือนก็ไม่ดีขึ้นและหนักกว่าเดิมก็คือแค่ยืนมันก็ยิ่งชายิ่งปวดยืนไม่ได้ต้องนั่งค่ะแล้วนี้เปิดใจทานเดือนมกราปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะพอหลังจากเปิดใจทานเพียงแค่เจ็ดวันค่ะอาการที่เราเป็นอยู่รู้สึกว่าดีขึ้นค่ะดีขึ้นเราก็เลยทานต่อเนื่องต่อเนื่องจนหนึ่งเดือนอาการที่เป็นอยู่คือชาร้าวถึงปลายเท้าเนี่ยไม่มีอีกเลยค่ะหายเลยพอมาทานเปิดใจทานปุ๊บไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับชีวิตเราค่ะไม่มีอะไรแพงกว่าชีวิตเรา วันนี้ถ้ามีใครที่ป่วยเป็นโรคนิ่วไม่ว่าจะเป็นนิ่วในไตถุงน้ำดี ตรงนี้ตอบโจทย์อยากให้เปิดใจทานค่ะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรา เราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเรา เหมือนดิฉันวันนี้เลือกทานผลิตภัณฑ์ สารสกัดละอองเกสรดอกไม้ให้ตัวเอง เป็นหมอประจำตัวเท่าทุกวันนี้ค่ะ